มีเหตุระเบิดนะฮะภายในคลังเก็บวัตถุระเบิดของศูนย์ฝึกยุทธวิธีตำรวจภูธรภาค 9 อยู่ที่ตำบลบุดีอำเภอเมืองจังหวัดยะลาแล้วจากเหตุการณ์นี้เห็นบอกว่าในตอนแรกรายงานเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนี่คือภาพที่ถูกส่งมานะฮะแต่ปรากฏว่าครับคุณผู้ชมคะมีข้อมูลจากทางโฆษกกอรมนภาค
ค่ะ
4 ส่วนหน้าที่แจ้งนะครับสำหรับเหตุระเบิดที่จังหวัดยะลาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการทำลายระเบิดนะครับไม่ได้เป็นระเบิดที่ไม่ได้ใช้นะฮะของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้มีผลกระทบกับประชาชนใดๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 อยู่ระหว่างการลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับซึ่งโฆษกของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ากอรมนเนี่ยนะฮะก็ชี้แจงกรณีนี้นะครับว่าเป็นการทำลายระเบิดที่ใช้แล้วนะครับยืนยันว่าอยู่ในขั้นตอนการดูแลของเจ้าหน้าที่กระแสข่าวที่บอกว่าระเบิดทั้งหลังนั้นนะฮะทางโฆษกกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าบอกว่าอยู่ในส่วนของกองกำลังตำรวจขณะนี้ผู้บัญชาการก็ลงพื้นที่ไปนะครับยืนยันว่ายังไม่ได้มีผลกระทบกับประชาชน
ก็ยืนยันว่า
เดี๋ยวรอติดตาม
เป็นระเบิดที่ไม่ได้ใช้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วควรจะมีการแจ้งประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นนิดนึงก็ได้เพราะว่าพอมันเกิดควันเกิดระเบิดแบบนี้ประชาชนก็ตกอกตกใจกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ครับ